อ่าสวัสดีครับผมนะวันนี้มาเล่นเนี่ยเกมเศรษฐีนะนี่มาแข่งกับเพื่อนนะเป็นผู้ท้าชิงที่หนึ่งนะก็อย่างที่เห็นนะผมอ่อนนะก็อย่าว่าผมแล้วกันนะ ผมอาจจะโง่นะก็ไปดูกันเลยครับเป็นยังไงนะ อ่าวันนี้เพื่อนผมก็มาแล้วนะจะเป็นยังไงฮะ แป๊บนึงนะรอเพื่อนก่อนนะก็ นี่ครับก็ซ่านะก็ เมื่อที่โรงเรียนผมนะดูดูรูป ดูรูปมัน เดี๋ยวเพิ่มก็ซ่าก่อนเออ อ่าก็ซ่าถูกเป็นเพื่อนแล้วนะโอเคไปเริ่มกันเลย มาดูกันนะโอ้โหแล้วก็อ่อนนะ อ่อนจริงๆนะก็ โทษนะ ด่าอะไรวะเนี่ยเล่นด่าอะไรเดี๋ยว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 ต้องทักทาย สวัสดี สวัสดีโอ้โห เอาวะเฮ้ยมันเล่นละเดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน มา
สิบเอ็ด
โอ้โห ของเล่นเหรอฮะ ของเล่น
ตาฉันแล้ว
สี่ เบิ้ลมา
สิบเอ็ด
โอ้โห คนมันดวงดีนะก็ ไม่เกี่ยวนะโอ้ ดูดูดู ที่ใช่แล้ว
เก้า เสี่ยงดวง
เดี๋ยว มีตัวของกอซ่าเทพมากๆนะฮะ หายแล้วมีพื้นที่เดียวจะเลือกอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ทักทายกันไม่ได้นะ
ใช้การแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เล่นอะไรของมึง
เจ็ด
เห็นไหมบอกแล้วนะ โอ้ยไอ้สติ๊กเกอร์บ้า โอ้ อืม อืม
แปด
เอาเลยเอาเลย ถือเป็นการต่อให้
ใช้เท้า
จุ่ม
ว้าวชนะแล้ว
โลภมากปะวะ เออเออใส่เลยแหละ แรง
ว้าวชนะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มร้องไห้แล้ว ไม่เอาโอ้โหสีเอ็มอะไรวะ
ตาฉันแล้ว
เยี่ยม ได้ได้ เราจะเล่นใช่ไหมก็ซ่านาย นาย ห้าร้อยเค จะร้องไห้เอาเถอะ
เก้า
ไม่ได้เล่นนานโหมันเทพจริงๆอะก็ซ่านี่ก็
ตาฉันแล้ว
เทพมาก
สิบเอ็ด
<laughs> อะไรวะหืมกะจะทอย
เสี่ยงดวง
อันแน่ดูดูดู อะไรดีวะ อะไรดีอะไรดีอะไรดี อืม ตรงนี้ไว้ก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่รู้อ่ะน่าจะเล่น ไม่รู้ ไม่รู
สิบ้
อุ้ย มีไอ้บ้า
ตาฉันแล้ว
เอ้ยโดนเข้าคุกแน่เลย
สิบเอ็ด
อือหือตรงเต้
ไม่นะ
อะไรเฮ้อมาทำไม ต่อไปครับ
ยึดพื้นที่
เงินมีเงินตา
สร้างแลนด์มาร์ค double สอง
ตูมันทอยจะร้องไห้ ตายแน่เลยเรา
เก้า
โอ้ my god อือหือก็เลย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
บ๊ายบายเพื่อน
สี่
พอ พอพอ มีไว้ก่อน เราไม่มีเงินกินกันโอ้โหเฮ้ย
แปด ตาฉันแล้ว
ได้ยังไงเนี่ย
เก้า
โอ้ yes yeah เออเอาอะเฮ้ย
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
เอาอะไรดีอะ ไม่รู้ว่าเล่นโง่ๆไปก่อน เงียบ เงินพอดี โอเคจัดไป น่า
เจ็ด
เออ
เจ๋งอะ
ขอบคุณนะพี่
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
อื
ตาฉันแล้ว
ม นี่พี่แกเขาเล่นโหดมากอะ
สิบเอ็ด
ไม่รู้มันโหดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ อืม เราก็เล่นอ่อนอยู่แล้ว โอ้ยไอเราก็เล่นอ่อนอยู่แล้ว อือหือใช้การป้องกัน
ตาฉันแล้ว
ตาย
เก้า
ตายเขานี่แหละตายอู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตกเหรอโอ้ชิบหาย
หก
ไม่เอาเนอแม่เอ้ย เราเออ เออ โอ้โห โอ้ my god
ตาฉันแล้ว เก้า
แปด
เลือกพื้นที่
ไม่ได้ มันจะมายึดพื้นที่ไม่ได้
double สิบ
เอาดิ
ห้า
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
เจองานยากวะเนี่ย
double แปด
โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ยบ้าเอ้ย บอกแค่นั้นแล้ว มันเอาแล้วโอ้
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
ทำไงดีวะ เอออืม อืม เรื่องนี้ก่อนละกัน เอ๊ะ วางแผนมาดี โอเค มาแล้ว
เจ็ด
ทอยได้ถูกต้องมากพี่
เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้วฉันแล้ว
ทำไงดีวะ โอ้ไม่มีแล้วมั้งปฏิหงปฏิหาร
หก
โอเค
เลือกพื้นที่รับคาถา
ไหนดีตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า
ขอพลังมาเวลจงสถิตกับท่าน
จัดไป
สิบ ยอด
เอาอะเฮ้ย
ตาฉันแล้ว
อืมตายเลย
เจ็ด
เอามาเฮ้ย
ไม่นะ
เอาอ่ะ โอ้โหตั้งสามสิบทำไมไม่ชนะวะอีกไม่เท่าอืม
แปด
สบายเฮ้ย
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
เสียยากใช่ไหม โอเคตาแรกก็แพ้ไปนะตาที่สองเออห่างกันสามครั้งนะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อืม โอเค เก่าเพื่อนจริงๆเนี่ย พลาดพลาดเลย มาแป๊บนึง โอเคครับก็ครั้งที่หนึ่งเพื่อนก็ชนะไปฮะยังไงมันก็ชนะ ไม่ได้อัปเกรดการ์ดไม่ได้เล่นนานเลยอ่ะ อืมมันเก็บไปแล้วเนี่ยก็ได้เล่นนานเลยว่ะ อ๋อ
มาเลยมาเลย
มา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  มาแล้ว อืม โอเค
เริ่มเกม
โอเคฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
กูกาก อีกแล้ว อะไรวะ ก็ เออเราเข้าไปอ่ะ
Double แปด
อื
ตาฉันแล้ว
ม อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
สิบเอ็ด
ทายได้ดีมากอ้าวเฮ้ย skill ไม่ทำงานว่ะ คอนตันจะไปดิ มาแล้ว มันก็ทำไงก็ต้องจ่ายเงินว่าแล้ว
ห้า
มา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  วันนี้ไม่โง่อีกแล้ว
ตาฉันแล้ว
อื
หก
ม วาง อืม
แปด
มาแล้ว
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
โอ้โห
เลือก
เฮ้ยได้พื้นที่ครับ
ที่จะใช้
ตุ้ม เงียบเงียบเงียบโอ้โห อืม ทำไมครั้งนี้มันเริ่มเร็วจังวะ เฮ้ยการ์ดก็โชคร้ายเถิดโอ้โห ชิบหายแล้วไง ดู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 มันทำ ทำไมถึงทำกับฉัน
ตาฉันแล้ว
ไปเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
สิบ
มาแล้ว
ตาฉันแล้ว
มาแล้ว double สี่
Double สี่ ตาฉันแล้ว เจ็ด
โอ้โหย โอ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
อีหนู มันมัน
ตาฉันแล้ว
อื้อหือ ดูมันทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกันนะ
ดูดูดู แบะแบะแบะ
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง
คือมันโกงมากโอ้โห
ตาฉันแล้ว
เอาตามใจแล้ว งงอน โอ้ยเกมนี้ไม่อยากเล่นเลยตัวนี้ผมเล่นไม่เก่งเอาหมูป่ะ
หมูอุ๊บ
เฮ้ยไม่เป็นไร
ว้าวชนะแล้ว
ตุ่ม
ว้าวชนะแล้ว
ไม่หยุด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  หยุด <laughs> ซี เอ็ม จะมา มาไม่ได้เลยนะก็ ซี เอ็ม ไป
สิบเอ็ด
โอ้ชิบหายแล้ว น้ำพุทธัสสะน้ำพุทธัสสะน้ำพุทธัสสะ โอ้ โอ้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ย สิบเอ็มเลย ลงคุกครับ
ห้า
โอ้โห นี่ก็ยังมือปืนไหมเนาะ อ่าฮะ
เก้า
อือหือ มันก็มาว่ะเฮ้ยฝั่งนู้นอะ
ตาฉันแล้ว แปด
เอ้ยเฮ้ย เอาว่ะเฮ้ย เอาว่ะเฮ้ย อาจารย์ อาจารย์
เจ็ด
โอ้แน่นมากอ่ะ อืม
ตาฉันแล้ว
อ้าว
เก้า
เอ้ย เอ้ย นะโมตัสสะเฮ้ยโอ้
Double สอง
เออ
ยึดไปแล้ว
เอาไปเลยเอาไป
เก้า
โอ้ โวยบ้าเอ้ย
เย้
ดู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 มันทำ
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห เข้าไป แพ้อีกแล้ว อืม อี จะร้องไห้
เก้า
อือหือ
ตาฉันแล้ว
อะไรดีวะ มา
สิบ
เฮ้ย
ที่เป้าหมาย
เอาหน่อยดีอ่ะ เอิ่ม นี้ไว้ก่อนต่อไปไว้ก่อน ไม่ให้ล็อก
สร้างแลนด์มาร์ค
เบอร์ลืมไป
ตาฉันแล้ว
ชิบหายแล้ว ลืมเลยโอ้โห
double สิบสอง
เฮ้ย
ไม่นะ
ดูมันมาเฮ้ย
หก
<laughs> อืม โอ้ ดูดูดู
หก
โอ้ เราตายแล้ว อืมทำไมการต่อสู้มันยาวนานจังวะ เออตายตายไปเถอะเรายอม
เจ็ด
นะเพื่อนนะ ดูดูกูแพ้แล้ว เอออ่ะอ่ะอ่ะตัวคู่คืน ยอม ยอม อืม หมด เออซื้อซื้อดีมาก
แล้ว
ของเงินหน่อย
มาร์ค ห้า
อือหือ แม่นยำ
สร้างแลนด์มาร์ค เก้า
โอ้ย ไอไอสิบเอ็มนี่น่ากลัวมาก
สิบ
ไม่น่าพูดเลย โอ้ย อืม ล้มละลาย อ่า อือหือล้มละลาย
ไม่นะเข้าข้างเลยอ่ะ โอ้ยถูกชนะแล้วเชียว
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ